ทุ่ม เอาต่อไป ทำนะทีนี้ทำเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเขียนนะเดี๋ยวคุณครูบอกเขียนให้เขียน ให้จัดกลุ่มอาชีพต่างๆให้เป็นหมวดหมู่ให้ถูกต้อง ให้แยกประเภทอาชีพที่ให้ผลผลิตกับอาชีพที่ให้การบริการ ลองดู ตรงนี้พูดใหม่ ให้นักเรียนจัดกลุ่มอาชีพให้เป็นหมวดหมู่ให้ถูกต้องแค่2หมวดหมู่เท่านั้นก็คืออาชีพที่ทำให้เกิดสินค้ากับอาชีพบริการ อ้าวเขียนตรงนี้ อ้าวแบบนี้เลย เด็กๆเขียนในช่องสีเหลือง แบ่งสมุดออกเป็น2ซีก2ด้าน ช่องสีเหลืองข้างบนไม่ต้องเขียน ข้างบนไม่ต้องเขียนดูในจอแล้วค่อยใส่ลงดูในจอแล้วใส่ลงไป สิ่งที่จะเขียนคือช่องสีเหลืองอาชีพที่ให้ผลผลิตหรือสินค้านั่นแหละค่ะแล้วก็อาชีพที่ให้บริการ พอได้2ช่องแล้วก็เอาอาชีพข้างบนมาใส่ในช่อง สีฟ้า เอาทำตารางนิดเดียวข้างบน ทำตารางช่องเหลืองนะ นักเรียนมีเส้นอยู่แล้วนักเรียนไม่ต้องขีดมาก เขียนให้ตรงก็พอแบ่งด้านหน้าเป็นอาชีพที่ให้ผลผลิตด้านหลังช่วงหนึ่งแบ่งเป็นอาชีพที่ให้บริการแล้วก็หยิบอาชีพสีสีนั้นมาใส่ในช่องสีฟ้า ชัดเจนไหมคะ ชัด ครูให้เวลา เร็วๆหน่อย3 นาที 3 นาทีนะ รวดเร็วว่องไว เดี๋ยวถ้ามีเวลาคุณครูจะ ให้ดูช้างวันนี้มีช้างมาให้ดูด้วย เรียบร้อยหรือยังเอ่ย ไหนใครเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ่ย เรียบร้อยยัง ขาดอะไรไป เอาของใครพร้อมนำเสนอ ของใครพร้อมเอามาค่ะ เอามาดูเป็นกระดาษ A4 ก็ได้เอามา ของคุณผู้ชายเอามาก่อน ของใครเอ่ย พงศกุลของพงศกุลอุ้ยอ่านออกไหมเนี่ยพงศกุลเนี่ย ฮะ ของใครอีกลายมือสวยๆ อ่ะเสร็จแล้วก็เอามาดูเร็วๆแต่พงศกุลเสร็จก่อน เรียบร้อยก่อนเอาดูของพงศกุล มองไม่เห็นเลย พงศกุลเอ๋ยอ่านไม่ออกอีกต่างหาก เอาของนี้ อะไรนะ ธนารี กับใคร โอ้โหน้องเขาย่อมากเลยนะเนี่ย ของเพื่อนเนี่ยชัดเจนน่ะ เอาดูของเพื่อนหน่อยของใครเอ่ยอันนี้ของใครคะ ของสุกัญญาอาชีพให้ผลผลิตเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาชาวนาชาวสวนชาวไร่แล้วก็ชาวประมงถูกไหม อาชีพให้บริการก็มี ค้าขายตัดผมขับรถครูหมอตำรวจ นะ ส่วนของ อาจารีใช่ไหม ธนารีของธนารีเนี่ยข้างบนนะเขียนโอ้โหย่อมากเลยหนูต้องไปเติมนะให้เรียบร้อย อันนี้ของเพื่อนอีกคนนึง เหมือนไหม พอได้ไหมเอ่ยนะฝั่งนี้ให้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้มีการอะไรผิดพลาดไปบ้าง ดูซิอะไร ทำไมมันถึงมี7ชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวตำรวจมีเหรอ มีไหม อะไร อะไรมันเติมมันขาดหายไป ค้าขาย ค้าขายนะค้าขายต้องเป็นอาชีพบริการนะของเพื่อนเนี่ย มีแต่เลี้ยงไก่เลี้ยงไก่เนี่ยหนึ่งนะค้าขายต้องมาไว้ฝั่งนี้เลยเอาไว้ฝั่งบริการอ้าวขอดูอีกคนนึงเนี่ย ของใครลายมือสวยงามมาก ถูกไหมเอ่ยเอาถูกนะ ของพรณภาใจน้อยเอาละ วันนี้ อ้าว ทำได้นะคะแยกได้ว่าอะไรเป็นอาชีพที่ให้ผลผลิตแล้วก็ อะไรเป็นอาชีพที่ให้การบริการนะคะตรงนี้แล้วก็อาชีพแต่ละอาชีพต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตค่ะในอาชีพของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ก็วันนี้ก็หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ